สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจเข้าฉายใหม่ มาให้เราลุ้นรายได้กันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่เลี้ยงน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณวันนาครับโดเนทมา ห้าสิบ บาท คุณจักรพงศ์หนึ่งร้อย บาท คุณธนวัฒน์ยี่สิบแปด บาท คุณขจรพล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณธนงศักดิ์หนึ่งร้อย บาท คุณนิวัฒน์ชัยหนึ่งร้อย บาท คุณวัชรเดชหนึ่งร้อย บาท และคุณกิติพงศ์สามสิบสาม บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนในการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Scream หก หวีดสุดขีด หก การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว horror thriller ในตำนานครับ กับเรื่องราวของฆาตกรปริศนาที่อยู่ภายใต้หน้ากาก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป สามสิบห้า ล้านเหรียญ และก็ทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไป หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ ก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปไม่มากไม่น้อยครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ก็แค่รายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกก็เกือบจะคุ้มทุนแล้วนะครับ เรื่องนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับ ดูแล้วน่าจะเป็น Scream อีกหนึ่งภาคที่ทำกำไรให้กับทางพาราเมาท์ได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เข้าฉายใหม่สัปดาห์นี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง หกสิบห้า ภาพยนตร์แนวไซไฟผจญภัยผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของอดัมไดรเวอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบจุดแปด ล้านเหรียญ แม่ทำรายได้เปิดตัวไปค่อนข้างน้อยครับ ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวกับ หกสิบห้า ซึ่งเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราก็วันที่ สิบสอง เมษายนนั่นเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Creed ทรี ภาคที่ สาม ของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าที่เป็นผลงานการกำกับและแสดงนำของไมเคิลบีจอร์แดน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญ เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Creed ทรี ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งภาคที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba To the Swordsmith Village ดาบพิฆาตอสูรสู่หมู่บ้านช่างตีดาบ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันสุดฮิตจากประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ กับเรื่องราวของการต่อสู้กับเหล่าอสูร โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านเหรียญครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Operation Fortune Ruse de Guerre ปฏิบัติการระห่ำโคตรคน Fortune ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของกายลิชชี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหกจุดหก ล้านเหรียญ ถือว่ารายได้น้อยเกินคาดครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ ยี่สิบ เมษายนครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Cocaine Bear หมีคลั่ง ภาพยนตร์แนว thriller comedy ที่สร้างจากเหตุการณ์จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบ ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะใกล้คุ้มทุนเต็มทีแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Jesus Revolution ผลงานภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่ายไลออนเกตกับเรื่องราวของศาสนาคริสต์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบห้า ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญ จริงๆเรื่องนี้ก็ทำรายได้ไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าใช้ทุนสร้างต่ำครับ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องทุนสร้างต่ำแล้วก็ไม่น่ามีเรื่องไหนเท่าเรื่องนี้ครับ กับ Winnie the Pooh Blood and Honey โหดเห็นหมี ภาพยนตร์แนว thriller ที่หยิบยกเอาสองตัวละครสุดน่ารักอย่าง Winnie the Pooh และ Piglet มาเปลี่ยนบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ หนึ่งแสน เหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ทำรายได้จริงๆก็ทำรายได้ไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าทุนสร้างใช้น้อยมากครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ ไปดูรายได้ Titanic กันหน่อยครับ สุดยอดภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ที่กลับมาฉายอีกครั้งในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี โดย Titanic กลับเข้ามาฉายใหม่ครั้งล่าสุดในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปตอนนี้ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญจากการฉายครั้งล่าสุดครับ ทำให้รายได้รวมของ Titanic ตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของเจมส์คาเมรอนนะครับที่กลับมาฉายกี่ครั้งก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีครับ ไปต่อกันเรื่องนี้ครับกับ Missing Search หาแม่หาย ภาพยนตร์แนวดราม่า thriller ที่เป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Searching ในปี สองพันสิบแปด โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ เจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้แล้วครับกับ A Man Called Otto มนุษย์ลุงชื่อ Otto ภาพยนตร์แนวดราม่า comedy ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของทอมแฮงส์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ล้านเหรียญหลังจากที่เข้าฉายมาหลายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บกำไรได้แล้วนิดหน่อยครับ ไปต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับกับ Puss in Boots The Last Wish ภาคที่สองของเรื่องราวการผจญภัยของเจ้าแมวนอกกฎหมาย โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ Puss in Boots นี่เข้าฉายตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้เรื่อยๆครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ประสบความสำเร็จมากๆครับ แต่เรื่องไหนก็สู้เรื่องนี้ไม่ได้ครับกับ อวตาร The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของอีกหนึ่งผลงาน masterpiece จากเจมส์แคเมรอนครับ ที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สี่ สาขาเลยทีเดียวครับ โดยอวตาร The Way of Water เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป สี่ร้อยหกสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ดูเหมือนรายได้จะเริ่มแผ่วแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาอีก สิบสอง ล้านเหรียญครับก็แน่นอนครับ ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง และครองตำแหน่งอันดับที่ สาม ของอันดับหนังทำเงินตลอดกาลอยู่ในขณะนี้ครับ ส่วนจะได้รางวัลออสการ์สาขาไหนติดไม้ติดมือหรือเปล่าเนี่ย วันนี้เราน่าจะได้ทราบกันแล้วครับ ไปดูพี่มดกันต่อครับกับ Ant-Man and the Wasp Quantumania ตะลุยมิติควอนตัมหนังเดี่ยว Ant-Man ภาคที่สามครับที่ดูแล้วแม่กระแสการตอบรับภาคนี้ไม่ดีเท่าที่ควรครับโดย Ant-Man and the Wasp Quantumania เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ รายได้เริ่มแผ่วแล้วนะครับสำหรับ Ant-Man แต่หนังมันก็ได้กำไรแล้วล่ะ แต่ว่ารายได้มันน้อยเกินคาดไปนิดนึงครับ ภาคที่แล้วเนี่ยยังดูดีกว่าอีกครับ ภาคสองเนี่ยทำไปถึง หกร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านเหรียญเลยครับ ดูแล้วภาคนี้น่าจะไม่ถึง หกร้อย ล้านเหรียญครับ อาจจะเป็นการปิดไตรภาคที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ และดูแล้วโปรเจกต์ของ Ant-Man น่าจะจบที่ภาคสามนะครับ น่าจะไม่มีหนังเดี่ยวภาคสี่เหมือนทอแล้วนะครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับเธอกับฉันกับฉัน ภาพยนตร์จากค่าย จี ดี เอส ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยครับจากค่าย เอ็ม สามสิบเก้า ผลงานกำกับของพี่เท่งเถิดเทิง ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามจากสหมงคลฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หกสิบ ล้านบาท เออ ช่วงนี้เห็นรายได้หนังไทยแล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ จริงๆสัปดาห์นี้มีหนังที่น่าดูอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเข้าฉายนั่นก็คือเรื่องหุ่นพยนต์นะครับ แต่ว่าติดปัญหาอีกแล้วครับ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างน่าเบื่อฮะ ปัญหาหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของหนังเนี่ยมันมีฉากเกี่ยวกับเณรที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เรทชอชิง ยี่สิบ นะครับ นั่นก็คือดูได้ตั้งแต่คนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ทางค่ายต้นสังกัดอย่างไฟสตาร์เนี่ยเขาก็เลยไม่พอใจครับ ก็เลยขอเลื่อนฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปก่อน เพื่อที่จะไปแก้ไขแล้วก็ขอจัดเรทใหม่นะครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนี่แหละครับ พอไปแก้ก็เดี๋ยวฉากไหนที่มันไม่เหมาะสมตัดออก ฉากนี้ไม่เหมาะตัดออกตัดไปตัดมาพอหนังมาฉายจริงๆมันก็ไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควรครับสำหรับปัญหาอะไรแบบนี้ในวงการภาพยนตร์ไทยครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตุลธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง